านเนาะจ้ะ มาถึงแล้วค่ะ จากที่เบิงแต่บ่อหลังบ้านเนาะจ้ะ มาถึงแล้วค่ะ กาคอนกรีตแล้วนะ ออกจากบ้านสวนมา เข้าป่าคอนกรีตจ้ะ ป่าคอนกรีตกรุงเทพเมืองศรีวิไล ป่าคอนกรีตแล้วนะ ออกจากบ้านสวนมา เข้าป่าคอนกรีตจ้ะ บ้านบ่อยู่ก็บ่มีรถจ้ะ ถึงแล้วจ้า บ้านอรวรรณจ้ะแค่นี้เด้อ ป่าคอนกรีตกรุงเทพเมืองศรีวิไล นี่คือหมู่บ้านยายอ่อนนะจ้ะเข้ามาในหมู่บ้านแล้วจ้า
ของ น้องดีเจเฮียหมี
จ้าเข้ามากันล่ะ ท่านบางนาจ้า บ้านยายออกก็อยู่แถวบางนาเนาะจ้า เข้ามาเที่ยวป่าคอนกรีตแล้วจ้า ได้เดินทางมาถึงป่าคอนกรีตแล้วจ้า ถึงกรุงเทพแล้วเนาะจ้าบางนาเนาะจ้า ถึง ก็จะเห็นแตะบ้านแบบเป็นหางลางเลยจ้า ถึงซอยบ้านยายออแล้ว ป่าคอนกรีตกรุงเทพเมืองศรีวิไล อัน ข้าเนาะจ้ะอยู่ไกลลานข้าจ้ะ เรียวเขาแล้วจ้ะหมู่บ้านยายออจ้ะ นี่คือหมู่บ้านยายอ่อนเนาะจ้า เซ็นทรัลบางนาค่ะ ตอนนี้ยายออมาถึงป่าบ้านบ่อยู่ก็บ่มีรถจ้า ถึงแล้วจ้า บ้านอรวรรณจ้าแค่นี้เด้อมันกรีดแล้วจ้า จ้าถึงเซ็นทรัลบางนาแล้วนะจ้า จ้า บิ๊กซีเซ็นทรัลกรีดแล้วจ้า จ้าถึงเซ็นทรัลบางนาแล้วนะจ้า จ้า บิ๊กซีเซ็น ก็จะเห็นแตะบ้านแบบเป็นหางลา ป่าคอนกรีตกรุงเทพเมืองศรีวิไล ป่าคอนกรีตแล้วนะ ออกจากบ้านสวนมา เข้าป่าคอนกรีตจ้ะ อัน ค้าเนาะจ้ะอยู่ใกล้ร้านค้าจ้ะ เลี้ยวเข้าแล้วจ้ะหมู่บ้านยายอจ้ะ นี่คือหมู่บ้านยายอเนาะจ้า จ้ะ เลี้ยวเข้าเลยลูกพี่ ใกล้ถึงบ้านยายอแล้วจ้ะบ้านยายออยู่บางนาเนาะจ้ะเซ็นทรัลบางนา บ้านบ่อยู่ก็บ่มีรถจ้ะ ถึงแล้วจ้า บ้านอรวรรณจ้ะแค่นี้เด้อ ใกล้ถึงบ้านยายอแล้วจ้ะบ้านยายออยู่บางนาเนาะจ้ะเซ็นทรัลบางนา นี่คือหมู่บ้านยายอเนาะจ้ะเข้ามาในหมู่บ้านแล้วจ้า
ของ น้องดีเจเฮียหมี
จ้าเข้ามากันกรีดแล้วจ้า จ้าถึงเซ็นทรัลบางนาแล้วนะจ้า จ้า บิ๊กซีเซ็นทรัล ป่าคอนกรีตแล้วนะ ออกจากบ้านสวนมา เข้าป่าคอนกรีตจ้ะ ป่าคอนกรีตกรุงเทพเมืองศรีวิไล ก็จะเห็นแต่บ้านแบบเป็นหางลานกรีตแล้วจ้า จ้าถึงเซ็นทรัลบางนาแล้วนะจ้า จ้า บิ๊กซีเซ็น นี่เลยจ้าบ้านยายออดถึงแล้วจ้า สองห้องนี่เลยจ้า จ้าน้องแอมอยู่บ้าน ใกล้ถึงบ้านยายออแล้วจ้าบ้านยายอออยู่บางนาเนาะจ้าเซ็นทรัลบางนา จ้ายายออลงบ้านก่อนจ้าบ๊ายบาย เข้าไปเลยลูกพี่ ยายออถึงแล้วจ้า บ้านบ่อยู่ก็บ่มีรถจ้า ถึงแล้วจ้า บ้านอรวรรณจ้าแค่นี้เด้อจ้ายายออลงบ้านก่อนจ้าบ๊ายบาย ป่าคอนกรีตกรุงเทพเมืองศรีวิไล ท่านบางนาจ้า บ้านยายออกก็อยู่แถวบางนาน้อยจ้า เขามาเที่ยวป่าคอนกรีตแล้วจ้าคอนกรีตแล้วจ้า จ้าถึงเซ็นทรัลบางนาแล้วนะจ้า จ้า บิ๊กซีเซ็น นี่คือหมู่บ้านยายอ่อนนะจ้าเข้ามาในหมู่บ้านแล้วจ้า
ของ น้องดีเจเฮียหมี
จ้าเข้ามากันท่านบางนาจ้า บ้านยายออกก็อยู่แถวบางนาน้อยจ้า เข้ามาเที่ยวป่าคอนกรีตแล้วจ้า จ้า เลี้ยวเข้าเลยลูกพลี เซ็นทรัลบางนาค่ะ ตอนนี้ยายออมาถึงป่า นี่คือหมู่บ้านยายอ่อนนะจ้าเข้ามาในหมู่บ้านแล้วจ้า
ของ น้องดีเจเฮียหมี
จ้าเข้ามากัน ประมาณว่าโครงการ4 ซอย 1จ้ะ ถึงบ้านยายอ่อแล้วเนาะจ้ะใกล้ถึงแล้วจ้ะเหลืออีกนิดนึงจ้า เซ็นทรัลบางนาค่ะ ตอนนี้ยายออมาถึงป่าคอน ค่ะเนาะจ้ะอยู่ไกลลานค่ะจ้ะ เรียวเขาแล้วจ้ะหมู่บ้านยายออจ้ะ นี่คือหมู่บ้านยายออเนาะจ้า ถึงแล้วจ้า ถึงซอยบ้านยายออแล้ว จ้า เลี้ยวเข้าเลยลูกพลี เซ็นทรัลบางนาค่ะ ตอนนี้ยายออมาถึงป่าเซ็นทรัลบางนาค่ะ ตอนนี้ยายออมาถึงป่าคอนกรีตแล้วนะ ออกจากบ้านสวนมา เข้าป่าคอนกรีตจ้ะ จ้ะยายออลงบ้านก่อนจ้ะบ๊ายบายบ้านบ่อยู่ก็บ่มีรถจ้ะ ถึงแล้วจ้า บ้านอรวรรณจ้ะแค่นี้เด้อ เข้าไปเลยลูกพี่ ได้ออดถึงแล้วจ้า ป่าคอนกรีตแล้วนะ ออกจากบ้านสวนมา เข้าป่าคอนกรีตจ้า เข้าไปเลยลูกพี่ ได้ออดถึงแล้วจ้า ป่าคอนกรีตแล้วนะ ออกจากบ้านสวนมา เข้าป่าคอนกรีตจ้า จ้ะยายอ๋อลงบ้านก่อนจ้ะบ๊ายบาย ได้เดินทางมาถึงปลาคอนกรีตแล้วจ้า ถึงกรุงเทพแล้วเนาะจ้าบางนาเนาะจ้า ถึง จ้า เลี้ยวเข้าเลยลูกพลี คอนกรีตแล้วจ้า จ้าถึงเซ็นทรัลบางนาแล้วนะจ้า จ้า บิ๊กซีเซ็น ได้เดินทางมาถึงปลาคอนกรีตแล้วจ้า ถึงกรุงเทพแล้วเนาะจ้าบางนาเนาะจ้า ถึงคอนกรีตแล้วจ้า จ้าถึงเซ็นทรัลบางนาแล้วนะจ้า จ้า บิ๊กซีเซ็น ได้เดินทางมาถึงปลาคอนกรีตแล้วจ้า ถึงกรุงเทพแล้วเนาะจ้าบางนาเนาะจ้า ถึง จ้า เลี้ยวเข้าเลยลูกพลีบ้านบ่อยู่ก็บ่มีรถจ้า ถึงแล้วจ้า บ้านอรวรรณจ้าแค่นี้เด้อถึงแล้วจ้า ถึงซอยบ้านยายอแล้ว